สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้แม่มะลิเลิกงานมาดึกจักหน่อย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว มีแต่กับข้าวแบบ แม่มะลิเฮ็ดไว้แล้ว คือหมกหน่อไม้กับหยังแม่
ทอดไข่
อ๋อแม่ทอดไข่ใหม่กับตำขนมจีน
เออ ตำขนมจีน
แม่ตำขนมจีนพี่น้อง ขนมจีน
กินข้าวข้างซ้ายว่า
เนี่ยอ่ะ
กิน ตำบ่เผ็ด
ชิมเบิ่ง ตำขนมจีนแม่ พี่น้องก็เคยเบิ่งคลิปเก่าๆของแม่แล้วเนาะ
อืม
อันนี้ทอดไข่แล้วก็หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ที่แม่หมกนะครับ โอ้แต่ว่าเฮาว่าหมกหน่อไม้นี่สุดยอดเลยว่ะเฮ้ย
อืม
แล้วก็มีหัวปลาเหลือ กับแจ่วเอาแจ่วคือบ่เปิดล่ะ แจ่วนี่สำหรับกินกับข้าวเจ้า แจ่วที่แม่เฮ็ดเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดมักกินกับข้าวเหนียวก็ได้บ่ว่ากัน ก็สอบถามมาได้ครับสำหรับแจ่ว น้ำพริกแม่
ทำเฮ็ดเรื่อยๆบ่ได้เฮ็ดค้างไว้
จ้ะแม่เฮ็ดเรื่อยๆตาม พี่น้องสั่งบ่ได้ว่าเฮ็ดไว้ แล้ว จังมานั่นเนาะ
เฮ็ดยามมื้อเช้า
เฮ็ดยามมื้อเช้า
ยามมื้อแลงก็มาแพ็ก
ยามมื้อแลงก็ เฮ้ยเฮ็ดยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็ พอให้มันเย็นแล้วก็ แพ็คลงไปส่งยามมื้อเช้าเลยครับเพราะว่าไปรษณีย์อยู่ใต้ตึกนะอ้วน
อืม
ส่งไปรษณีย์อยู่ใต้ตึกครับ เขาเจ้ามา มันมีร้านไปรษณีย์เนาะตึกเฮา อ่ะกินข้าวกับแม่ดีกว่ามื้อนี้ เนี่ยแม่แต่ว่าแม่ซื้อกระปุกมาใหม่ครับมันอาจสิใหญ่แหน่จักหน่อย นี่
บุกโตมันอันนี้
ปุกเก่ามัน
แย่มันขวม
เนี่ยปุกใหญ่แหน่ กะ แม่ว่าสิ จักบาทแม่35บาท กะใหญ่ ใหญ่เด้อพี่น้อง
อืม
กะลองไปซิมฝีมือแม่มึง เนาะ
อืม
บอก บ่ได้ว่ามันแซ่บบ่แซ่บถ้าบ่ลองเนาะพี่น้อง กะกินข้าวกับแม่ก่อนมื้อนี้ เอาน่ะเอานี่ไหมเนี่ย โอ้ย ทำหน้ามันหยัง
สวย
อัน
ซื้อมาล้างแผล
ล้างแผล
อืม
โอ้ไม่แม่ยัง ไม่ลูกทุ่ง
คือบ่ร้องเพลงแล้วมีไหมอย่างไง
ทอดไข่
แต่ว่าแซ่บเลย แต่ว่าเขาว่าแซ่บ
ว่ากินข้าวมาอืม
กินได้อยู่แล้วกินกับข้าว
อืม
อืมกินกับข้าว
คุยเจียว อืมอันนี้ก็ไม่หั่น
มันไม่ได้ก็บอกว่ามันไม่กล้า
วะเดี๋ยวป้าหั่นแล้ว
มีดบาดมือ จวดเลยถ้าเพื่อนจวด
อืม
ไม่ขึ้น
มาระวังครับ
ว่างเลย
ผมมาแล้ว มีคม เสียงเข้าไปนิดนึง เลือดแตกเลย
อย่าทั่วอะไร
คนเฮ็ดงานเลือดฉูดฉีด อืม อืม
ทอดไข่แซ่บบ่
อืม
ทอดไข่แซ่บบ่
อะไรนะ
ทอดไข่แซ่บบ่
อืม เยี่ยมยอด
อันนี้จะสิ้นนะ
อืมยัง
เส้นมันนุ่ม
อ่ะ นะ
อ่ะ เนี่ยเป็นเคลียร์ แซ่บ
สุดยอด อร่อยมาก
คือสิกินยังไงหลาย
น่ะ
ทำยังไง
ผมทำไมเนี่ย อืม มาทำนี่ก็
แล้วมีดเป็นดวงมันบ่เขาแล้ว
ไหน
ดวงที่ห้าซื้อ
ลองนี่บ่
อันนี้ก็มาพักมือเลยบาป เกือบแล้ว
เสือกรอบกรอบ คุยกับหนึ่งคุยกับเกียวเนี่ยอืม
ลูกเองจะกินไปบ่หรือจะเอากิน
ครับ
ดูนะ
พอ
เอาเนี่ย ไม่ใช่
เขาถอยไปเขาไม่หัวลงเนาะ อืม
เออเพราะว่ามันแบบว่า
อืม ถอยไปเลย อืม
อืม อือหือ
แซ่บ
อันนี้
นี่เนาะ
จะว่ารสชาติคือตำบักหุ่งบ่
พักนะ อืม ใส่มะเอิกด้วยอืม
นั่นแหละกลายบ่เอื้อมันสิปึ๊บ
อืม
เจ้าเคยกินครั้งแรกว่ะ
อืม เปียเอ้าคลิปไหนวะ
บ่เจ้าเออ
น้องถามว่านี่หยังนี่เฮ้ยมันบอกเขาบอกว่าบักเขือ บักเขือชื่อไหม
เออก็ข่อยเอามาข่อย
อืม
เช็ดออกไง
อืม
ที่จริงมันจะมีขน
เปีย
มันมีขนแบบ ขนขาวๆอะ
บักเขือเนี่ย บักเขือบักเขือสุกมันบอก เออ
บ้านเฮาเอิ้นเขียคืน
อืม บักเขือเหลืองหรือบักเขือหืนบ้านเฮาเนี่ย กินกับสมผักโอ้
อืมบ้านเฮาทุบๆแล้วก็ไปใส่ในถุง
เออ
เออ
ใส่น้ำสมผักแป้งพี่น้องเอ้ยบึงหูออกเลย
อืม
อะ
บ้านเจ้าก็กินกัน
อืมแก้มเราก็ดีอืม
แต่บ่คนบ่อันพอสมผักไก่สิเป็นนาเขาก็ทุบใส่แช่ไว้คืนหนึ่ง
จ้ะ อืมแม่น บ่แม่นแซ่ไปเลยเนาะ
บัว ไปกินแม่เฮาเอง
ขั้นหน่วยขั้น มันมีลูกที่เป็นหนามเขาเรียกว่าจอมหืนเลยนะ
อืมเคี้ยวคืน
หืนหืนคักเลยหน่วยดิบกับหืนที่มันมีหนามไหมเฮ้ย
ไปเคี้ยวคืนที่มันเกิดเองอะนะ คนบ่ได้ปลูกมัน
อันนั้นมาซุปซุปนี่โอ้โคตรอร่อยเลย
หึ
เอามาซุป
ไปกิน
เป็นหยัง
บ้านเฮากิน บ้าน
เอามาซุปกระแซบเลยเหรอ
ทุบบ่กินแต่ว่าทุบแล้วกินอันแช่น้ำเกลือกินกับป่น
เจ๊
บ่อันทุบบ่กินนะถ้ามันหืน ถ้าเกิด
แต่ว่ามันหืน มันมีแนวดับหืนอยู่
อืม
เนาะ เพราะว่า บ้านเขาเคย ต้มซุปอยู่เพราะว่าเขาเห็นมันน้ำน้ำนึงนะ
บ่
อืม
บ้านเฮาบ่ซุบแต่ว่ากินอยู่ อันแช่น้ำเกลือกับลาบขาว
อันนั้นล่ะ โคตรหืนเลยนะ
อืม
ต้องแช่กับน้ำปลาก่อนเพราะว่าสิกินกับตำบักหุ่ง
แต่ว่าอันข้างในมันเป็นเขียวๆเนาะยามสุกมาเนาะยามยำมันสิดังก๊อบก๊อบก๊อบเนาะ
กรอบ นี่หัวปลาเนี่ย
มันกลางเลย อันนี้คือมัน
หลายคนถามว่าตากล้องคือบ่อ้วน
กินเธอหน่อย จะว่าเป็นโต
ผมกินทำจบคลิปน่ะพี่น้องก็กามึงออก
เออแต่เศร้ากิน
อิ่มแล้วก็อิ่มเลย
บ่อิ่มเลย ถ้ายามมือเฮ็ดงานก็กินได้หน่อย
กินแค่หน่อยครับ
แล้วก็ หิวเอาหิวเอาแต่ว่ากินได้ไม่เยอะ
มันบ่อ้วนเนาะ เรื่องเดียว
คนเราบ่กินข้าวก็อ้วน
คนส่ง จอยส่งผอม มันแบบจะส่งครับ
ง่ายเลย
อร่อยว่ะ
เขาก็ขอบคุณเด้อ เลี้ยงง่ายวะฮะ
มาไหม
เสียวะ
เจ้า ตำข้าวปุ้นแม่คือ ลง
บ่แต่ว่าอันนี้บ่ แต่ต่อ น้องมาเฮ็ดงานแต่เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นยังกินตำ ตำกินตำบักหุ่งบ่เป็นแต่ว่ากินตำขนมเส้นเป็น นี่ล่ะทีนี้ไปงานเรียน สั่งตำ กินตำบักหุ่งบ่เป็นแต่ว่ากินตำขนมเส้นเป็น
แซ่บๆพี่น้อง เอาทุกคน วันนี้ขออภัยนะไม่ได้ร้องเพลงครับ
เป็นหยัง
ฝนตก เสียงแหบ
เออนะตากฝนสองมื้อ แต่ว่าตากฝนเนาะ
ตากฝนมาสองมื้อแล้วพี่น้อง เปียกซุมื้อ สุดยอด ยิ้มแล้ว
กินหรอ
อิ่มมากๆเลย
โอ้ย ไม่เป็นแม่เป็นแม่ โอ้ยไม่กินแกข้าวปลาเลย
อย่างเด้อ
นม
โอเคครับกินข้าวกับแม่แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ตำขนมจีนแม่ซิมือเมืองแม่ไหม
แต่ว่าอันนี้แต่ว่าข้าวเสียมือสีเช้าอยู่
แม่มีดมืดโอ้ย มีดบาดมือแม่
มีดมือ
แม่ เอาเศร้า สุดยอด ครับ ทอดไข่กับ หมกหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะกับแจ่วแม่
แต่นัดอีจ่ายกินขออีก
แซ่บๆนำกันสละละ
เนาะ
ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควรบ้าน เนาะ อันใดบ่ถึกใจขออภัยไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ อันใดถึกใจก็ กด Subscribe ให้แม่นำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ แม่ก็สิผลิตคลิปใหม่ๆ ในการเฮ็ดอาหารเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่น แม่ จัง เฮ็ดคลิป เฮ็ดอาหารเนาะมื้ออื่น ขอขอบคุณครับสวัสดีครับนอนหลับฝันดีครับทุกผู้ทุกคน
นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนจ้า
จ้า